มาดูกรองอากาศกันนะคะ ตัวนี้เป็นกรองอากาศของ มาสด้า นะคะ MAZDA สามสองสาม อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะคะ MAZDA สามสองสาม รูป มันจะ เขาจะเป็นรูปไข่นะคะ ทรง ทรงลักษณะของเขานะคะ นะคะ รูปทรงเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ เรามาดูก่อนนะคะ ความกว้าง ประมาณจุดกึ่งกลางนะคะ อ่า ประมาณ ยี่สิบแปด จุด จุด เอ่อ จุดเจ็ดนะคะ ยี่สิบแปดจุดเจ็ด เซนติเมตรนะคะ จากจุดนี้มาจุดนี้นะคะ แล้วก็จุดนี้มาจุดนี้ ประมาณ ยี่สิบสาม เซนติเมตรค่ะ ยี่สิบสาม อยู่ตรงนี้นะคะ ยี่สิบสาม แล้วก็ จุดกึ่งกลางนะคะ เมื่อกี้ความยาวไปแล้ว อันนี้ความกว้างบ้างนะคะ ยี่สิบสาม เซนติเมตรนะคะ จากจุดนี้มาจุดนี้นะคะ ยี่สิบสาม เซนติเมตร แล้วก็จากจุดนี้มาจุดนี้ สิบเจ็ด เซนติเมตรพอดีนะคะ สิบเจ็ด เซนติเมตรพอดี ความหนาค่ะ ความหนาอยู่ที่ สี่ เซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ สี่ เซนติเมตรพอดีนะคะ ลักษณะเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เก่าเก็บนิดนึงค่ะ ตามนี้เลย